วันนี้แน่นอนหลายคนมีพรบแล้วค่ะแต่เขาอะยังต้องทำภาคสมัครใจไหมในเมื่อเขามีพรบแล้วหลายคนบอกว่าจริงๆมันจำเป็นไหมเพราะอะไรที่เราต้องมีภาคสมัครใจอีกนะคะ
จำเป็นสินะ อยากจะบอกคุณเจียดเงินส่วนหนึ่งมาซื้อประกันภัย นะ ภาคสมัครใจเนี่ยนะถ้าเกิดคุณไปชน ได้รับบาดเจ็บเอาแค่แค่แขนหักหรือขาหักเนี่ยนะ นะพรบมีแค่แปดหมื่น
อืม
มันไม่พอหรอกนะ เฉพาะแขนหักขาหักอย่างเดียวเนี่ยนะรักษากันตามโรงพยาบาลเอกชนไม่ต่ำกว่าสองแสน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีพรบอย่างเดียวเนี่ยนะเอ่อไปเจอโรงพยาบาลเอกชนเป็นนอนโรงพยาบาลของรัฐถูกก็จริงอยู่แต่หมอไม่พอหมอก็ต้องบอกว่า ไว้ผ่าตัดสัก สองอาทิตย์ได้ไหมอ่าแล้วก็ยังไงก็สะดวกด้วยเอกชนไม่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 ได้ การในการบาดเจ็บแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องรักษาทันที เพราะฉะนั้นควรจะมีประเภทหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าคุณจ่ายไหวอยากจะจ่ายนะเจียดด้วยดีอะไรก็แล้วแต่นะยกเว้นไปกู้เข้ามานะให้มาจ่ายนะ ถ้าคุณซื้อประเภทหนึ่งหลายๆคนพูดพูดชอบพูดประโยคนี้ออกมาบอกว่าโอ้ยขับรถตั้งสามปีห้าปีแล้วนะยังไม่เคยเกิดเหตุเลยนะก็ถือว่าคุณโชคดีไป บางทีก็ต้องคำนึงถึงห้าสิบปี เรามายกตัวอย่างนะเบี้ยประกันประเภทหนึ่งคันละหมื่นห้า สิบปีแสนห้า นะ คุณมีปัญญาขับร้อยปีไหม ถ้าขับร้อยปีก็ล้านห้า ผมเชื่อว่าไม่เกินห้าสิบปีถ้าห้าสิบปีคุณจ่ายเจ็ดแสนห้า นะในเจ็ดแสนห้าเนี่ยนะ แค่ในห้าสิบปีคุณเจอเหตุหนึ่งครั้ง นะต้องผ่าตัดสมองทั้งสองคนเนี่ยหมดไปเป็นล้านละ
อืม
คุ้มไหมนะเพราะฉะนั้น นะอย่ามองย้อนออกมานะนอกจากนะบริษัทประกันจ่ายไปแล้วนะ ผลของกฎหมายอ่ะ ถ้าคุณไม่มีเงินส่วนนี้มาจ่ายเขา ผลของกฎหมายเวลาขึ้นศาลเนี่ยศาลก็ต้องถามว่าคุณได้ชดเชยอะไรเขาหรือยัง
เยียวยาเขาหรือเปล่า
อ๋อไม่ผมไม่มีมันก็ไม่ไม่เป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษโอกาสติดคุกก็ค่อนข้างสูง นะแล้วในการติดคุกไม่ใช่จบนะนะเงินไม่มีเงินจ่ายเขามันยังมีการฟ้องยึดทรัพย์สินที่มีอยู่ ถ้าไม่มีละเราจะฟ้องล้มละลายไป นั่นคือนั่นคือเงินที่เราเจียดเล็กๆน้อยๆออกมานะบางคนก็บอกว่าไม่คุ้มประกันภัยนะถ้าผู้ซื้อคุ้มบริษัทเจ๊ง เหมือนกับซื้อนะผู้เอาประกันไปเนี่ยฝากเงินส่วนหนึ่งสักห้าปีสิบปีถ้าเกิดมีภัยเราเอามาจ่าย นะด้วยเงื่อนไขของกรมธรรม์ด้วย การบริการของบริษัทประกันภัยอย่างน้อยๆทนายหนึ่งคน ซึ่งเวลาเกิดคดีขึ้นมาเนี่ย คุณให้ทนายของบริษัทดูแลหรือคุณจะจ้างทนายเอาเอง
จริงแล้วนะคะต้องบอกก่อนว่าประกันภัยยิ่งฝั่งวินาศภัยไม่ได้ก่อให้เกิดความคุ้มเลยเราทำไว้เพื่อบรรเทาความเสี่ยงภัยที่จะเกิดในอนาคตนะคะอย่างที่หลายๆครั้งที่เราจะบอกว่าประกันภัยมีมีแล้วไม่ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วมันไม่มีนะเพราะว่าเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุอ่ะมันมันทุกคนเรียกหาประกันหมดนะคะเนาะ
แน่นอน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  เขาบอกไม่คุ้มอืมครับคุ้มอะไรนะ
มันต้องมีความสูญเสีย
มันสิ่งที่นะแลกกับชีวิตแลกกับร่างกายเราเนี่ยนะอันนั้นเรียกว่าคุ้มหรือไม่ใช่
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นการประกันภัยนะ ยังต้องเน้นว่าการที่คุณขับรถดีอ่ะเรายอมรับแต่คนอื่นเนี่ย
อืม
อีกตั้งโอ้โห อีกตั้งเอ่อเป็นล้านล้านคันเนี่ยนะ มันมีปัญหาที่โอกาสเกิดจากจากถนนก็มี จากความประมาทเลินเล่อก็มีจากตัวรถก็มี หลายหลายสิ่งหลายอย่างออกมาจากความเร็วซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเราขับอยู่ตามถนนต่างๆมันจะมีป้ายบอกความเร็วว่าจำกัดไม่เกินแปดสิบจำกัดไม่เกินร้อยสิบต่างๆเนี่ย เราได้เห็น แต่บางทีเราก็ไม่ได้ทำตามเราก็ ขับเกินกำหนดกำหนดนั่นแหละเวลาเกิดชนขึ้นมาเราก็มีส่วนในการประมาททั้งทั้งที่รถคันหน้าตัดหน้าเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะนะเขาบอกเขาตัดหน้าเราก็ผิดอ่ะ นะแต่เราก็ใช้ความเร็วเกินกำหนดนะ นี่คือเรื่องของกฎหมาย ถ้าเกิดจะมาสู้คดีต่างๆนะคุณไปจ้างทนายข้างนอกนะที่คุณรู้จักความชำนาญก็ไม่สู้เท่ากับบริษัทประกันภัยที่มีทนายของเขาเองเขาทำอาชีพนี้โดยตรงเขาฟ้องคดีเป็นพันๆคดีกับเราดันๆจ้างทนายฟ้องทีมันก็ไม่คุ้มนี่คือสิ่งที่คำว่าคุ้มคือการบริการที่คุ้มแล้วรถเราอยู่ในสภาพที่ได้รับการซ่อมอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดถ้าประเภทหนึ่งนะ
อืม จริงๆแล้วเรื่องของภาคสมัครใจมันไม่ได้หมายความว่า ซื้อเพื่อคุ้มครองบุคคลภายนอกอย่างเดียวแต่มันมีความคุ้มครองในตัวเรื่องของตัวรถเราเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนบอกเราขับรถดีมากๆเลยยังไงก็ไม่ชนนะคะแต่บางทีอ่ะเราอาจจะไม่ชนเขาแต่เขามาชนเรามีโอกาสไหม
โอ้เยอะแยะเลย
เนาะ นะคะ
คุณคุณสมมติว่าคุณคุณประหยัดเบี้ยหมื่นห้า วันดีคืนดีเนี่ยคุณถูกรถเอาเอารถรถกระบะด้วยกันอ่ะชน นะปรากฏคุณอยู่เฉยๆอ่ะกระบะมันชนคุณอ่ะแล้วกระบะไม่มีประกันภัยอ่ะ
อืม
แล้วรถคุณต้องซ่อมสองหมื่นอ่ะ คุณต้องซ่อมก่อนไหมล่ะ คุณต้องซ่อมเสียก่อน นะแล้วก็มาฟ้องคดี ฟ้องคดีเนี่ยคุณก็ต้องจ้างทนายใช่ไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้นคุณไม่มีประกันภัยนี่ คุณต้องจ้างทนายส่วนตัวทนายส่วนตัวเนี่ยนะหนึ่งไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่มือไม่ได้บอกไม่ใช่มืออาชีพนะเขาอาจจะไม่ถนัดทางทางด้านนี้นะนะเพราะฉะนั้นเขาก็ว่าคดีทั่วไปว่าจะจูเราไปจ้างเขาว่าคดีอันนี้ชนะโอเคแต่ความชำนาญสู้ประกันไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณซบซ่อมไปสองหมื่น
นั่นค่ะ
นะจ้างทนายอีกสองหมื่นสี่หมื่นละคุณฟ้องคดี ชนะชนะแน่ ชนะได้อะไรได้กระดาษใบหนึ่ง นะแล้วรถคุณซ่อมสองหมื่นนะค่าสองหมื่นละนะคุณสู้เฉียดเอาหมื่นห้าสมมตินะซื้อประกันไปเป็นหนึ่งใช่ไหม รถคันนี้ถูกชน เหมือนเดิมเลยนะแทนที่จะซ่อมเองบริษัทซ่อมให้ นะแล้วคนที่จะฟ้องเองบริษัทฟ้องเองฟ้องให้ รถคุณก็ได้รับการซ่อมอย่างดีมาตลอดที่คุณคุ้มครองอยู่ เนี่ยคือความคุ้มอ่ะ